สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนพภูมิ แซ่ตั้งผมเป็นพ่อค้าซื้อขายพลอยมาหลายสิบปีวันนี้ผมภูมิใจนำเสนอก้อนพลอยทับทิม ธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกนะครับ ทั้ง8ก้อนนี้นะครับสีสวยนะครับสีชมพูเข้มนะครับ น้ำหนักนี่นะครับ ก้อนนี้นะครับ406 กะรัตกว่านะครับ แล้วก็สำคัญนะครับเนื้อพลอยก็โปร่งใสนะครับนี่ผมถ่ายกับอากาศนะครับไม่มีแดดนะครับ ส่วนก้อนนี้นะครับ น้ำหนัก609กะรัต2ขีดเศษๆนะครับเห็นไหมครับเนื้อพลอยโปร่งใสนะครับนี่ถ่ายกับอากาศนะครับ ส่วนก้อนนี้นะครับน้ำหนัก1,143 กะรัตกว่านะครับ ข้อสำคัญนะครับเห็นไหมครับเนื้อพลอยโปร่งใสนะครับ โปร่งใสทุกก้อนนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับก้อนนี้ก็หนัก814 กะรัตนะครับ เนื้อพลอยนะครับโปร่งใสหมดนะครับสีสวยเข้มหมดนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ พลอยหมู่นี้นะครับทุกก้อนนะครับเอาไปทำหลังเบี้ยหรือเจียระไนก็ได้นะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ ไซส์ใหญ่ๆนี่หายากนะครับ612กะรัตกว่านะครับ ทุกก้อนนะครับโปร่งใสหมดนะครับ หาที่ไหนไม่มีแล้วนะครับเห็นไหมครับ แต่ละก้อนนะครับหนักขีดหนึ่งขึ้นไปนะครับ นี่759กะรัตนะครับขีดกว่านะครับ เห็นไหมครับสีสวยเนื้อพลอยโปร่งใสหมดนะครับทุกก้อนนะครับ ส่วนก้อนนี้นะครับ หนัก610กะรัตนะครับเห็นไหมครับหนักเกินเขียนนั้นนะครับเนื้อพลอยสีสวยโปร่งใสนี่ขนาดไม่มีแดดนะครับหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับ ท่านผู้ชมนะครับสนใจ เชิญไปเสริมมันมีหรือไปทำหลังเบี้ยนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับเพราะจะหาไซส์ใหญ่ๆเช่นนี้ไม่มีนะครับนี่ถือว่าเป็นก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติที่ก้อนใหญ่มากนะครับและเนื้อพลอยโปร่งใสทุกก้อนนะครับหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับเรียนท่านผู้ชมชัดเจนนะครับ ไม่มีเนี่ยหนักเป็นพันกะรัตก็โปร่งใสหมดนะครับ หาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับสนใจนะครับเสริมไปเสริมบารมีนะครับหรือนำไปทำหลังเบี้ยก็ได้นะครับ แล้วก็สำคัญนะครับในประเทศต่างๆทั่วโลกได้ระบุไว้นะครับ เขียนลงไว้ในตำราดวงทั้งประเทศไทยนะครับ ว่าท่านผู้ใดได้พลอยทับทิมมาครอบครองนะครับ ไม่ว่าก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่นะครับ ก้อนใหญ่ๆเช่นนี้ยิ่งดีนะครับ จะเสริมบารมีดึงสิ่งดีๆ ที่คนเราต้องการมีครบหมดครอบจักรวาลเลยนะครับ และยังช่วยบำรุงเลือดช่วยสติปัญญาดีนะครับ ช่วยมีจิตใจกล้าหาญและข้อสำคัญทุกก้อนนี้นะครับ8ก้อนนี้เป็นพลอยธรรมชาติไม่ผ่านความร้อนจะมีพลังขึ้นแม่เหล็กหรือพลังชีวิตหรือพลังจักรวาลมหาศาลนะครับ นักวิทยาศาสตร์ได้บอกนะครับ ด้วยพลังชีวิตหรือพลังจักรวาลหรือพลังขึ้นแม่เหล็กของก้อนพลอยทับทิมจะช่วยระบบร้อนเย็นร่างกายสมบูรณ์วาระก็ไม่เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะครับกำลังจะหาสิ่งดีๆมาเสริมให้ชีวิตตนเองดีขึ้นในภาวะเศรษฐกิจไม่ดีเช่นนี้นะครับ หรือนะครับลองมาเชิญก้อนพลอยทับทิม ธรรมชาติทั้ง 8 ก้อนนี้นะครับ ไปเสริมมันมีนะครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ ทุกก้อนเป็นหนึ่งเดียวในโลกทั้งนั้นนะครับ เห็นไหมครับ แต่ละก้อนไม่มีเหมือนกันสักก้อนนะครับ หรือเชิญไปนะครับ ไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ก้อนหนึ่งเอาไปเสริมบารมีให้นะครับ เพราะทับทิมนี่นะครับ เป็นราชาแห่งพลอยมีสรรพคุณมหาศาลดึงโชคดึงลาภและยังช่วยร่างกายคนเราแข็งแรงด้วยพลังขึ้นแม่เหล็กมหาศาลนะครับ พลังชีวิตวันจากวันของก้อนพลอยนะครับ สนใจก็ติดต่อเบอร์ศัพท์ผมได้นะครับ ผมอยู่กรุงเทพฝั่งธนบริษัทติดต่อผม 0819071179 และ 0991978894 นะครับ ผมอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ ผมให้เชิญไม่แพงนะครับ และท่านผู้ชมที่มาชมคลิปวิดีโอพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกทั้ง 8 ก้อนนี้นะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่ชอบดู สิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลก และใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะถาม Google นะครับ ลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกมีถึง 22 รายการใน YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับ อย่างเช่นก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติเช่นนี้ของประเทศโมซัมบิกก้อนใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google เขาก็จะนำมาจาก YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งว่าก้อนใหญ่ที่สุดในโลกหนักถึง4โล7ขีดนะครับใหญ่จริงๆนะครับรวมทั้งก้อนพลอยทับทิมสตาร์แพงๆยากก้อนใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเมื่อถาม Google เขาก็จะนำมาจาก YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งรายการนะครับเลยเฉพาะพระปางต่างๆแก่ด้วยราชาแห่งพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์และไพลิสตาร์ก็เช่นกันนะครับ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกมีถึง 20 องค์ 20 รายการอย่างเช่นนะครับ เจ้าแม่กวนอิมไม่ว่าแก่ด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์หรือเจ้าแม่กวนอิมปางพายมือองค์นั่งองค์ใหญ่ที่สุดในโลก 3 รายการนะครับ เมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเขาจะนำมาจาก YouTube ผมลงหน้าหนึ่งทั้ง 3 รายการนะครับว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกรวมทั้งพระทิเบเน่นะครับ ที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะแก่ด้วยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์และพระทิมเนปางประจำวันวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แก่ด้วยพลอยทับทิมนะครับ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งมีถึง 7 องค์นะครับ นะครับปางประจำวันนะครับเมื่อถาม Google เขาก็จะนำมาจาก YouTube ผมพวกคุณแซ่ตั้งลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลก ทั้ง3รายการซึ่งมีถึง9องค์นะครับรวมทั้งพระพุทธนะครับปางหน้าปงไม่ว่าแก่ด้วยพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลก2รายการรวมทั้งพระพุทธปางเชียงแสนสิงห์3แก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลก1รายการนะครับรวมทั้งพระสังฆใจไม่ว่าแก่ด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์นะครับใหญ่ที่สุดในโลก2รายการนะครับรวมทั้งองค์หลวงปู่ทวดนะครับ ไม่ว่าจะแกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาตินะครับหรือทับทิมสตาร์นะครับใหญ่ที่สุดในโลกนะครับอีก2รายการนะครับ รวมทั้งเทพองค์เสียวยืนแกะด้วยพลอยไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลก1รายการนะครับเห็นไหมครับผมมีผ้าปางต่างๆแกะด้วยราชาแห่งพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์เมื่อถามกูเกิลใหญ่ที่สุดในโลกถึง20รายการ20องค์นะครับ ซึ่งจะหาที่ไหน ในโลกนี้ใน YouTube เมื่อถาม Google องค์ใหญ่ใหญ่ที่สุดในโลกเยอะเท่าผมไม่มีแล้วนะครับและข้อสำคัญใน YouTube ผมพภูมิแซ่ตั้งนะครับผมถ่ายไว้600กว่าคลิปนะครับยังมีรองดับต่างๆอีกจำนวนมากนะครับซึ่งหาดูที่ไหนในโลกนี้จะไม่มีเยอะเท่าผมและข้อสำคัญไม่ต้องตีตั๋วเข้าพิพิธภัณฑ์นะครับได้ดูสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะผ้าพันต่างๆแก่ด้วยราชาพลอยและก้อนพลอยราชาพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกถึง22รายการนะครับ และเรียนท่านผู้ชมเมื่อไปติดตามชมดูนะครับมีญาติมิสัยพี่น้องที่เปิดที่พันอะไรได้นะครับช่วยติดต่อนะครับผ้าปันต่างๆของผมที่แก่ด้วยราชาพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกและก้อนพลอยทับทิมชาติของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลกและทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับช่วยติดต่อเข้าพิพิธภัณฑ์ให้ผมนะครับผมให้ 3% นะครับและท่านที่ช่วยติดต่อให้ผมก็ได้ร่วมมหากุศลนะครับเพราะของทุกอย่างที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาถาม Google 22 รายการผมได้เงินผมจะรวบรวมเงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์ที่ผมเป็นเจ้าศรัทธาอยู่นะครับ ให้แล้วเสร็จเพื่อสืบทอดศาสนาต่อไปท่านก็ได้ร่วมมหากุศลกับผมนะครับอย่าลืมช่วยติดต่อนะครับผมให้ 3% นะครับท่านได้บุญได้เงินด้วยนะครับแล้วข้อสำคัญใน YouTube ผมมุกผมแซ่ตั้งมาไปติดตามชมนะครับ ผมยังมีนะครับพระเก่าโบราณแก่ด้วยหยกสีขาวสีเขียวแพงๆหายากและสีเหลืองทองนะครับบางองค์นะครับ หนัก100 โลเศษร่วม100 โลนะครับอีกหลายสิบองค์แถมประดับด้วยยมีลังการรอบองค์ประเมินค่าไม่ได้นะครับอีกหลายสิบคลิปหลายสิบองค์นะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ยังมีพลอยที่มีเดือบดวงตาที่3นะครับที่คนโบราณเสาะหาดวงทั้งปัจจุบันนะครับที่เป็นของขลังของกายสิทธิ์ที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกทุกก้อนทุกชิ้นนะครับผมมีอยู่หลายร้อยก้อนหลายร้อยชิ้นนะครับเลยเฉพาะเป็นพระเป็นเนื้อพลอยเนื้ออ่อนเนื้อแข็งดวงทั้งทับทิมสตาร์ นะครับที่มีขาหกขาและยังมีเหลื่อมเหมือนดวงตาคนหน้าสตานะครับมหัศจรรย์อีกจำนวนมากนะครับอย่าลืมไปติดตามชมดูได้นะครับและชอบใจเลยนะผมดูของจริงได้นะครับผมอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับส่วนก้อนพลอยทับทิม ธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกทั้ง8ก้อนนี้นะครับท่านผู้ใดสนใจเชิญไปเสริมบารมีนะครับผมให้เชิญไม่แพงนะครับผมจะบอกบริษัทติดต่อผมกันนะครับ 0819071179 และ 0996197894 นะครับผมอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับสวยงามทุกก้อนนะครับเนื้อพลอยโปร่งใสจะไปเจียในหรือทำหลังเบี้ยได้นะครับหรือไปตั้งในบ้านเสริมบารมีก็ดีนะครับ เพราะทุกก้อนนี้ครับเป็นหนึ่งเดียวในโลกไม่มีก้อนไหนเหมือนกันนะครับทุกก้อนเป็นหนึ่งเดียวในโลกหมดนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชม